สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับเกม LINE RANGERS เนาะอ่ะมาวันนี้เรามีหัวข้อมาพูดคุยเกี่ยวกับเอมิเลียตันกันนิดนึงนะครับก็ไม่ใช่แค่เอมิเลียตันตัวเดียวนะก็เป็นอ่าสามสี่ตัวนะไม่ว่าจะเป็นท่านไอหรืออันเบโดนะหรือเรมนะครับก็คือไอ้พวกค่าแฝงคินะครับก็ทางตัวเกมก็ได้ปรับเอาออกไปแล้วนะสำหรับอ่าค่าแฝงตรงนั้นนะครับซึ่งมันส่งผลอะไรบ้างนะกับอ่าตัวเอมิเลียหรือว่าตัวไอหรือว่าตัวเรมนะครับหนึ่งเลยครับการตีกิลนะครับการตี guild raid การตีหอคอยนะครับอันนี้ส่งผลแน่ๆนะครับก็คือปกติแล้วเราเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้อ่าตัวค่าแฝงคินะครับในการเล่นนะเพื่อจะผ่านด่านหอคอยนะครับหรือว่า guild raid ต่างๆเล่นได้ง่ายนะทำให้เราแบบผ่านด่านได้ง่ายมากไม่ว่าจะเป็น stage หลักเนี่ยเราก็ใช้นะครับประมาณนั้นนะโอเคแต่พอหลังจากการปรับมาแล้วก็คือตัดค่าแฝงคิออกไปก็ส่งผลกระทบให้เราแบบเล่น guild raid หรือว่าหอคอยหรือว่า stage หลักเนี่ยมันก็แล้วมันมันก็แล้วแต่ ranger นะแต่ถ้าเราใช้ ranger ประเภทพวกยั่วยุนะครับอันนี้ก็ยังจะพอเล่นได้อยู่นะครับหรือว่าไอ้พวกอ่าเสกไอ้พวกเจมนะครับเจมมืดเนาะหรือว่าเบาตัวตลกอะไรประมาณนี้หรือเซลลี่ดาวิชีที่เป็นพวกก๊อปนะครับเราก็อาจจะยังสามารถเล่นใน stage หลักได้นะครับไอ้พวกโหมดยากนะอืมโอเคอ่ะเดี๋ยวต่อไปก็เออต่อไปก็คงจะเป็นไอ้พวกอ่าการดวลหนึ่งหนึ่งนะครับผมคิดว่าเนี่ยเลมเนี่ยถ้าไปดูหนึ่งหนึ่งกับบากินะครับช่วงก่อนนะเขาแพ้บากินะครับผมก็ยังงงว่าตัวธาตุน้ำนะครับแพ้ตัวธาตุไฟผมก็เฮ้ยมันเอาจริงเหรอวะเออแต่พอเขามีคงมีคีเนาะหรือมีค่าแฝงต่างๆเนี่ยเขาก็ชนะบากิได้นะแต่ว่าพอปรับออกไปแล้วผมจะกลัวคิดว่าเลมมันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะเออก็คือแบบเวลาไปดูหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะแพ้บากิเหมือนเดิมนะแต่ว่าในอ่าในเกมเล่นเองของเราเนี่ยหรือว่าการตี พี วี พี เราก็คงจะไปใช้ ranger แบบหนึ่ง หนึ่ง versus หนึ่งอยู่แล้วนะแล้วก็ใช้ ranger สิบตัวในการ พี วี พี กันนะเอออันนี้ก็คงจะแบบไม่ได้แบบเป็นหัวข้อสำคัญอะไรมากนะสำหรับการ พี วี พี หนึ่ง หนึ่งนะครับถามว่าพอตัดขี้ออกไปแล้วนะครับมันยังสามารถเล่นได้ไหมในความคิดส่วนตัวนะครับอืมผมคิดว่ามันยังเล่นได้นะเพราะว่าโดยตัวพื้นฐานมาแล้วมันค่อนข้างจะเป็นตัวที่มี skill ที่ดีนะครับอืมอ่ะเลมนะครับมี skill ผลักนะครับอืมแถมมีใบไอ้พวกไหวพริบนะครับก็คืออ่าทำให้ศัตรูไหวพริบเนี่ยไม่ออก skill นะครับอืมไอ้พวกบูด้าเนาะไอ้พวกเรมนะครับหรือไอ้พวกบาร็อกนะครับก็โดนใบไปนะครับส่วนเรื่อง damage การผลักเนี่ยผมคิดว่าตำนานเนี่ยอืมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่าดีไม่ดีอาจจะเอาเรมออกไปนะแถมก็ใส่เป็นตัวอย่างเจ้าบาวอัศวินเข้ามานะครับพอบาวอัศวินเข้ามาเขามี skill ผลักเหมือนกับเรมนะครับดีไม่ดีเจ้าบาวอัศวินเนี่ยมีการผลักที่กว้างกว่าอ่า เลมอีกนะครับอืมอาจจะทำให้แบบเป็นตัวมาแทนเรมนะครับอืมหลังจากที่เอาขี้ออกไปนะเพราะว่าเรมเนี่ยค่าแฝงขี้เขาห่วมด้วยน่าจะเป็นดูดเลือดนะเอออันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันมีดูดเลือดหรือเปล่านะตอนที่เราไปเล่นใน stage วิ่งนะพอแบบอ่าเลือดเรมลดเข้ามาเรมตีหนึ่งทีเลือดก็เด้งกลับมาเท่าเดิมอืมอันนี้ใครสังเกตก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่ามันมีค่าดูดเลือดหรือเปล่านะสำหรับเรมนะก็ต่อไปก็คงจะหนึ่งที่ผมคิดก็คือเรมอาจจะมีตัวมาแทนนะบนตำนานส่วนการใช้งาน ตอนนี้ผมคิดว่าเราก็ ส่วนผมเนี่ยผมก็ยังจะใช้อยู่นะครับส่วนเพื่อนๆคิดว่ายังไงคิดแบบแบบว่าไม่ใช่แล้วนะตัวมันแบบใช้ไม่ได้นะแบบว่าพอไม่มีค่าแฝงคีมันก็เล่นไม่ได้นะอืมผมก็เข้าใจนะ ผมเข้าใจแบบว่าอ่ายังไงล่ะเข้าใจเพื่อนๆที่ไม่มีนะก็มาบอกว่าตัวมันโกงบ้างล่ะมันโกงแบบมันอ่า โอ พี เกินไปนะมันไม่ควรมีตัวแบบนี้ในเกมนะครับมันจะเกมเนี่ยเสียสมดุลไปเลยนะแล้วเขาก็ด่าว่าเอ้ตัวมันตัวหมาตัวนั่นตัวนี่นะก็ว่ากันไปนะผมว่าผมเห็นใจนะก็แบบว่ามันมันจริงอะ ผมไม่รู้ว่าจะเถียงยังไงเลยนะมันก็ก็มันจริงมันมันน่าเกลียดจริงๆนะเพราะว่าทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันก็จะเล่นแบบได้ยากมาโดยเฉพาะคนที่ไม่มีตัวละครนะอ่าแบบแบบอ่าไอ้พวกเรมเอมิเลียที่มีแบบเราอ่ะเออแต่แถมเราแถมฝั่งเขามาเจอเราก็แบบโอ้โหไม่ตายบ้างแหละโดนค่าแฝงขี้ทีเดียวตายนั่นนู่นนี่นะก็แบบนะ ก็จริงนะครับก็ <laughs> ในในกลุ่มก็ก็เดือดกันนะครับผมก็ไปส่องๆไปแอบดูนะครับผมก็เขาก็บอกว่าก็สมควรแล้วที่จะโดนปรับนะผมไม่คิดว่าเป็นการ nerf นะผมคิดว่าเป็นการ ปรับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับเพราะว่าหลังจากที่มันไม่ปกติมานานนะเออเป็นตัวที่แบบ beyond ไปแล้วนะก็ไปอีกขั้นหนึ่งของแบบความโกงนะก็คือแบบอ่าเกรียนไปเลยนะโกงเนี่ยมันยังพอแบบให้เห็นแบบว่าเอ้ยมันยังพอต่อต่อกรได้บ้างนะแต่พอเป็นเกรียนเนี่ยมันก็จะต่อกรไม่ได้เลยนะอะไรประมาณนั้นนะโอเคซึ่งวันนี้ก็มาทดลองกันเห็นชัดๆว่าไม่มีแล้วนะสำหรับเลมและเอมิเลียตันของเรานะครับสำหรับค่าคีนะครับส่วนเลมเนี่ยมันมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันเป็นค่าคีที่ไม่แรงแล้วนะอืม โอเคประมาณนั้นนะเพราะว่าเลมเป็นสายว่องไวเออเป็นสายว่องไวนะครับซึ่งการตีคีของเขาก็เป็นการตีคีแบบปกติแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงส่วนเอมิเลียเนี่ยเห็นกันได้ชัดว่าไม่มีแล้วนะครับสำหรับเอมิเลียของเรานะโอเค อ่ะทีมทีมนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวไปลองกันนะครับไป ก็ตามนั้นนะครับใครที่มีอยู่ก็ทำใจนะครับแต่ผมคิดว่าผมก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวปล่อยเอมิเลียไปก่อนนะครับเอมิเลียก็ buff หน้าป้อมกันเหมือนเดิมนะก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับสำหรับการบงการ buff ของเขานะโอเคการสา skill เปี้ยงตายอันนี้ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันผมมีอัปเกรดธาตุแล้วก็อ่าทรงตัวมันเนาะมันก็เลยแรงๆนะ โอเค ฮึบอ่าตีก็ไม่ติดคีแล้วนะเพราะการอ่าติดคีของเขาก็คือต้องใส่ตัวว่องไวนะครับซึ่งผมมีตัวว่องไวหนึ่งตัวก็คือเรมอยู่แล้วนะซึ่งก็ไม่ติดนะครับอืมอ่ะปกติเรมต้องตีทีเดียวแตกนะครับป้อมแต่อันนี้ไม่แตกแล้วนะโอเค อ่ะก็ไม่เป็นไรนะสำหรับการตีคีของเขา โอเคมันจะส่งผลหรือว่าทำให้เห็นมากที่สุดก็คือการ ตี kill rate นะครับมันจะเห็นผลมากนะเพราะปกติแล้วการตีของผมเนี่ยมันจะแบบลดเลือดบอสเนี่ยมันจะลดกันอย่างรวดเร็วจะแบบจนโอ้โหมันเวอร์อะไรขนาดนั้นเรื่อง damage แต่พอหลังปรับมาก็ทีละนิดทีละหน่อย สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้างก็ประมาณนั้นนะโอเคก็เล่ามา พี วี พี กันดีกว่านะครับหลังจากที่เราบ่นกันมาเนิ่นนานนะสำหรับตัวอ่าเลมและเอมิเลียแล้วก็ท่านอายนะท่านอายก็ไม่ติดแล้วนะโอเคไอ้พวก ไอ้ชะงักเมื่อออกปฏิบัติการนะอันนี้ก็เป็นอ่าพวกที่มีค่าแฝงคีนะแต่ปรับมาก็ไม่มีแล้วนะครับโอเคไป พี วี พี กันดีกว่านะครับวันนี้ก็เป็นวันปิดลีกด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าการเล่น พี วี พี ในลีกที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็จะส่งผลอยู่นะไอ้พวกอ่าค่าแฝงคีอยู่นะ มันส่งผลมากเพราะว่าบางครั้งก็ระเบิด damage ตัวเขาไม่ตายนะ โอเคโอ้ทีมนี้โอ้โหดูเดือดมากนะโอ้มีท่านอายโอ้โหมีโดนแน่นอนนะครับโอเคอืม อืมโอ้เดี๋ยวขอรีนะครับโอเคซึ่งการใช้ของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะมาใช้ในเรื่องการตีคีอยู่แล้วนะสำหรับเอมิเลียผมก็เน้นน้องในการทำ damage จาก skill ทักษะของเขานะก็คือไอ้พวกสาด skill แล้วก็โดนบงโดนใบก็ว่ากันไปนะ โอเค มาโอเคตึงๆเลยครับฟูไป อ๋อยังเล่นได้นะแต่พอรู้สึกนะตอนนี้ที่ผมรู้สึกได้จากตัวเลมและเอมิเลียก็คือเขาบางขึ้นแบบบอกไม่ถูกนะแบบรู้สึกว่าแต่ก่อนที่หลังยังไม่โดนปรับค่าคีเนี่ยเขามีความถึกที่ค่อนข้างจะ อ่าแปลกจนเห็นได้เลยนะเออแปลกแบบว่าเอ้ยมันมันมันถึกเกินไปหรือเปล่านะแต่พอหลังปรับมาก็เอ้ยความบางอ่ะมีเริ่มให้เห็นบ้างแล้วนะเออทั้งเลมและเอมิเลียนะ ประมาณนั้นนะโอเคโอเคก็ชิวๆไปเพราะว่า damage ก็ทั้งบาร็อกนะครับทั้งเอมิเลียโอเคก็ยังเล่นได้นะครับไม่ใช่แบบดูแย่อะไรนะ ใครที่มีอยู่ก็อย่าเพิ่งใจเสียไปนะครับว่าโอ้โหตัวละครมันเล่นไม่ได้แล้วนะเอาไปทิ้งๆไปเลยนะโอ้โห แม่ตัวบินพี่แกเนี่ยดูเดือดเหลือเกินนะ โอเคเกือบตายเพราะตัวบิน โอเค ก็ตามนั้นนะครับก็ยังเล่นได้นะใจเย็นๆนะ โอเคต้องมีทีมดีสักนิดนึงนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ต้องมีทีมดีก็เขาแบบสามารถ solo queue นะเขาว่าโซโล่ได้นะก็คือแบบโอ้โหตัวเดียวก็สามารถล้มเอ่อเขาได้เป็นกองทัพอะไรประมาณนั้นนะแต่ก่อนเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่งทีมมากขึ้นนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะสำหรับเลมเอมิเลียของเรา โอเค ก็ อืมก็ลำบากมากขึ้นแค่นั้นเองโอเคแต่ว่ามันไม่ได้แบบปรับจนเล่นไม่ได้นะมันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่เย็นๆนะอืม โอเคแถมอ่าทุกคนเขาก็ยังใช้อยู่นะผมก็ได้แบบ เห็น เอ่อ คนในลีกแบบว่าโอ้โหถอดตัวมันออกไปเลยแบบว่าโอ้ไม่ใช่แล้วมันตัวมันกากมันนั่นมันนี่มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ มันก็ยังใช้อยู่กันเป็นแบบเห็นกันได้ทั่วๆนะครับสำหรับเอ่อเลมและเอมิเลียนะ โอเค เพราะว่าอ่าพื้นฐาน skill เขาดีไง ก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาออกก็ได้นะครับ เพราะว่า ถึงปรับค่าคีออก ทักษะเราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับไอ้พวกพื้นฐาน skill มันค่อนข้างจะดี ประมาณนั้นนะอืม โอเค ไปประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการ พี วี พี ของเรานะครับโอเคก็มาบ่นเกี่ยวกับเรมและเอมิเลียก็ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะสำหรับ การปรับคลิออกไปนะก็ตามที่ผมบอกมาข้างต้นนะครับ พี วี พี เอยหอคอยเอย guild raid เอยนะก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนการเล่นกันประมาณนึงอยู่นะสำหรับการเล่น อ่าต่างๆนะครับในโหมดต่างๆด้วยนะโอเคประมาณนั้นนะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวแล้วนะก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรมและเอมิเลียกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยก็อย่าลืม อ่ากดติดตามผมไว้ด้วยนะเผื่อได้ลงนะครับโอเคก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวแล้วนะเอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ